เฟนๆเซอร์ไพรส์นางเอกช่องดังเปิดตัวคบแข้งทีมชาติไทย เรียกได้ว่าเป็นการเปิดปีใหม่ที่ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจไปพร้อมกัน สำหรับเจริญศักดิ์วงกร ปีกขวาทีมชาติไทย ที่ล่าสุดนะคะก็ได้ออกมาเปิดตัวคบหากับแฟนสาวคนใหม่ ดีกรีนางเอกช่องดัง ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำเอาโซเชียลนะคะฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ซึ่งแฟนสาวของเจ้าเท่คือ ซาร่าสรันรักเจริญจันทร์ หรือว่าที่ร้อยตรีหญิงซาร่านางเอกหน้าคมจากช่องแปดที่มีผลงานเด่นทั้งเรื่องละคร เรื่องไอ้หนุ่มรถไถ รับบทนางเอกคู่กับเบิ้ลปทุมราช และมงกุฎกรรม ละครดราม่าเข้มข้นที่สร้างชื่อให้เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะ ขณะเดียวกันนะคะในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอล เจริญศักดิ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ หลัง บี จี ปทุมยูไนเต็ดปล่อยตัวย้ายไปร่วมทีมกับราชบุรี เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก เพื่อเสริมเกมรุกให้ทัพราชันมังกร ลุยศึกไทยลีกและฟุตบอลถ้วยช่วงครึ่งฤดูกาลหลังค่ะ เชื่อว่านี่เป็นปีที่น่าจับตามองที่สุดของเจริญศักดิ์ค่ะ ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวที่ลงตัวและภารกิจกู้ฟอร์มเก่งกับต้นสังกัดใหม่ หากเขาสามารถประสานทั้งสองอย่างนี้ได้ดี เราอาจจะเห็นเจ้าเท่ในเวอร์ชั่นที่ร้อนแรงที่สุดในเลกที่สองนี้ก็เป็นได้ค่ะ แฟนบอลราชบุรี เอฟ ซี น่าจะตื่นเต้นไม่น้อย เพราะได้ทั้งนักเตะระดับทีมชาติไปเสริมทัพ และอาจได้เห็นนางเอกช่องดังไปร่วมเชียร์ที่สนามดราก้อนโซล่าพาร์คด้วยค่ะ